สวัสดีค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ที่Kogarah นะคะ1-3 ห้องนอนนะคะสำหรับ First Home Buyer นะคะไม่ต้องจ่าย Stamp Duty แล้วก็ไม่ต้องจ่ายประกัน LMI นะคะ ที่สำคัญเลยเด็ดสุดเลยนะคะ ผ่อนดาวน์ได้นะคะ โครงการนี้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะ แถมนะคะตื่นเต้นมาก แถมโครงการแจกฟรี 10%นะคะ เท่ากับคุณมี10%แล้วโครงการให้อีก 10%เท่ากับคุณวางเงินดาวน์ 20%แล้วก็กู้ 80 นะคะ วางเงินดาวน์ 20%ทำให้คุณนะกู้ง่ายนะคะ โครงการเข้าใจดีนะคะ เขาให้ cashback 10%นะคะ ในรายละเอียดต้องมาคุยกันนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 5 unit เองนะคะ ขายดีมากเพราะว่ามี offer แจก 10%นะคะ ต้องรีบเลยนะคะอ่ะแล้วทำไมจะต้องโครงการนี้ ใกล้ train station นะคะ เดินไป station เพียง 5 นาที ขับรถไป airport นะคะ เพียง 10 นาที 10 กว่านาทีนะคะ แล้วก็shopping center นะคะ สามารถเดินไป Rockdale Shopping Centre หรือนั่งรถบัสหรือรถไฟเนี่ย รถบัสประมาณ1-2 station รถไฟก็ประมาณ 1-2 station นะคะ ไป Hurstville Westfield Shopping Centre ขับรถไปทะเลนะคะ ไป Brighton Le Sands Beach ก็มีลูกค้าอยู่ที่นี่นะคะสองสามรายเขาพาลูกเขาไป beach นะคะ เกือบทุกอาทิตย์เลยเขาบอกเขาชอบมากเลยนะคะทำเลสะดวกสบาย แล้วรถไฟเนี่ยนะคะ มาทุก 10 นาทีนะคะ เข้า CBD นะคะ ใกล้ TAFE นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็น landmark อยู่ตรงนี้มีโรงเรียนประมาณ 6-7 โรงเรียนนะคะ เด็กเล็กเด็กโต มี Catholic school มี Selective school นะคะ แล้วโรงพยาบาลเซนต์จอร์จนะคะ มีทั้ง private แล้วก็ Public นะคะ location นี้ถ้าซื้อให้คนเช่า รับรองหาคนเช่าง่ายมาก หรือว่าถ้าซื้ออยู่เองนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยนะคะ จะมีพวกหมอ พยาบาล ครู พวก professional นะคะ IT อยู่ location นี้ แล้วก็พวกนักเรียน overseas นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยบางคนจะกลัวนู่นกลัวนี่นะคะ แล้วโครงการนี้นะคะ ที่สำคัญไม่ไกลเมือง ขับรถเพียง 20 นาทีนะคะ เข้าเมืองโครงการไหนนะคะ ที่ไม่ไกลเมืองเนี่ย คุณซื้อราคานี่ขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วมี landmark เนี่ย มี มีโรงพยาบาลเซนต์จอร์จนี่เหมือน landmark เลยนะคะ ขับรถเข้าเมืองประมาณ 20 นาทีเนี่ย มันไม่ได้ไกลมาก ถ้าคุณไปซื้อแบบไกลๆเงี้ยขับรถ 40-50 นาทีเงี้ยเหมือนคุณซื้อสุขุมวิทหรือคุณซื้อที่หนองบัวลำพู คือ location ไหนล่ะที่ราคามันจะขึ้น ใช่ป่ะ มันก็ต้อง location ที่มันใกล้เมืองใช่ไหมเหมือนสุขุมวิทมันก็หลักการเดียวกันนะคะแล้วใครที่worry เรื่อง กู้เงินนะคะเปิ้ลมีทีมงานนะคะที่มีประสบการณ์นะคะ จะช่วยคุณช่วยมาไม่รู้กี่รายแล้วนะคะ ต้องมาคุยกันนะคะ คนที่บอกว่าไอ้นู่นไม่มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นั่นไม่มีนะคะ เรามาคุยแล้วจะแนะนำแล้วคุณหลายคนเราบอกไม่ได้ไม่มีไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยพอมาคุยกันแล้วอ้าวเฮ้ย นะคะ ตาเปิดนะคะ สมองเปิด เอ๊ะมันก็ทำได้นี่ เราจะแนะนำนะคะ step ที่ 1 ถึง step ที่ 10ทำยังไง ถ้าคุณไม่เริ่มรับนับ step ที่ 1 แล้วมันจะถึง step ที่ 10 ได้ยังไงจริงไหมคะ แล้วก็ใครสนใจ location ไหนนะคะ ก็บอกนะคะว่าเปิ้ลเพราะเปิ้ลมีproduct ไปทั่วเลยนะคะ แล้วก็มีทีมงานนะคะที่มีประสบการณ์ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ปรึกษาฟรีจริง ๆ ค่ะ ปรึกษาฟรีนะคะ เน้นว่าปรึกษาฟรีนะคะ ก็วันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันโปรเจกต์หน้าค่ะ bye